ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหุ้นที่ขายน้ำมันปาล์มปีละหมื่นล้าน และก็จ่ายปันผล แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี หุ้น UVAN หรือยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ปันผลหนักๆ ต้องจับตามองครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักก่อนว่า UVAN นั้นทำอะไร เขาทำธุรกิจน้ำมันปาล์มแบบยังไง ตั้งแต่ปลูกเอง สกัดน้ำมันปาล์มดิบและน้ำมันเมล็ดในปาล์มเพื่อส่งขายให้กับโรงกลั่นทั้งในและต่างประเทศ พูดง่ายๆก็คืออยู่ในต้นน้ำของอุตสาหกรรมปาล์มก็ว่าได้ มี สาม จุดที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกคือปันผลสูง อย่างตัวล่าสุดเนี่ยจ่ายปันผลประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี จุดที่สอง พี อี ถือว่าไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ ประมาณ เจ็ด เท่า ถ้าลองเทียบกับกำไรนะอาจก็ถือว่าคุ้มค่า ปี หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด เนี่ย การเติบโตค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตรากำไรสุทธิจาก เก้าจุดเจ็ด ขึ้นมาเป็น สิบสอง บางคนก็จะมองได้ว่า เฮ้ย กำไรที่มันเพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้มันเกิดจากกำไรพิเศษไหม คำตอบคือไม่ครับ มันมาจากราคาขายเฉลี่ยมันสูงขึ้น มันเลยทำให้ตัวกำไรในไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็ปริมาณการผลิตเนี่ยก็เพิ่มขึ้น รวมถึงอัตราในการสกัดน้ำมันดีขึ้นด้วย โดยสรุปก็คือ UVAN เนี่ยเป็นธุรกิจต้นน้ำของอุตสาหกรรมปาล์มครับ ลูกค้าก็คือโรงกลั่นน้ำมันปาล์มต่างๆ ส่วนจะทำเป็นแบรนด์ไหนอะไรยังไง ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่าจะตีเป็นแบรนด์อะไร ตัวนี้เป็นประวัติปันผลจ่ายนะฮะ ต่อปีนะ สี่ เก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุด แปดจุด